ไอชินเดี๋ยวกูพูดโกหนึ่งแม่แล้วมึงก็พูดโกสองแม่สลับกันไปเรื่อยนะโกหนึ่งแม่
โกสองแม่
โกสามแม่
โกสี่แม่
โกห้าแม่
โกหกแม่
ว้ายโกหกแม่ไอเด็กเหี้ย
กูไปโกหกตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยเติ้ลมึงเคยได้ยินนี้ป่ะกออะไรกอไก่ไก่อะไรไก่ฟ้าฟ้าอะไรฟ้าแลบแลบอะไรแลบลิ้น
กูมีนิทานจะมาเล่าให้มึงฟัง
เฮ้ยอะไรวะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานมากนานจนจำไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่าทำไมกูยังไม่แต่งงานเลย มึงว่ามันเกี่ยวกันเหรอวะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันก็หลุดดิ เอาป่ะเอาป่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาไปบวชดิ
ชักอะไรชักว่าวว่าวอะไรว่าวจุฬาจุฬาอะไรจุฬาลงกรณ์
รูมแปลว่าอะไร
ห้อง
รูมรูม
ห้องห้อง
เป็นหมานี่หว่าเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ต่อยเลยเปล่า
ตอนไหนอะ
หลังเซเว่นปิด หลังเซเว่นปิดหลังเซเว่นปิดได้
เซเว่นไม่ปิดมึงเซเว่นที่ไหนเนี่ย
ไม่ปิดก็ไม่ต้องต่อย ชินไปเปล่า
ไปไหนอะ
ไปจูบพ่อมึงอะ
ยันอะไรยันเปี้ยงเปี้ยงอะไรเปี้ยงฟ้าฟ้าอะไรฟ้าร้องร้องอะไรร้องเพลง
ชินชินพ่อมา
เฮ้ย
หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
เราไปได้หนึ่งตัว
เอาไปดมเลย แต่ปลาอะไรอยู่บนต้นไม้
ปลาตักแห้ง
ผิด
แล้วปลาอะไรวะ
ปรากฏว่าเป็นลิง เฮ้ยมึงอะไรวะเติ้ล
อะไรอะไรก็วัดดิ
วอดอะไรวอดอะไร
วัดก็อะไรดิ
ไอ้เหี้ยเติ้ลมึงกวนตีนกูทำไมวะเนี่ย
กูไม่ได้ทำไมกูทำลำโพง
ไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
ชาติอะไรชาติไทยไทยอะไรผัดไทยแพร่ประตูผี
ไอชินมึงไปตลาดมึงร้องไห้ปะ
ไม่ร้องไม่เคยร้องเลย
อ้าวมึงก็พิมพ์ตามมึงร้อง
คือกระพริบตาแล้วร้องเลยเหรอขออีกรอบ
ไปตลาดมึงร้องไห้ปะ
ไม่ร้อง แต่กูไปซื้อกาแฟทีไรนะกูได้กินฟรีตลอดเลย
ทำไมวะ
กูเจอโอเลี้ยง
ไอชินไหนมึงลองพูดคำว่ากูไวเร็วๆดิ
คุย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 
เอ้าด่าใครไอ้ตัด
ไอ้เหี้ยก็มึงบอกให้กูพูด
ไอ้ชินมึงหลบมึงดีตัวต้นหรือเปล่าวะ
กูหลบตัน
สุดยอด
มึงกูหลบตันมึงต่อยกูหลบทัน
อยู่แล้วไอชินมึงลองพูดคำว่าหนูหนูหนูเร็วๆ
หนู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 
แมวกลัวอะไร
หนู แมวกลัวหนูได้ไงวะ
ทองคำอะไรทองคำเป็นบาทบาทอะไรบาทพระพระอะไรพระง่วง พระนอนพระง่วงง่วงอะไรง่วงมั้ง ง่วงนอนง่วงมั้ง
เฮ้ยชินกูขอถามซีเรียสเลยถ้าเกิดพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่เนี่ยมึงช่วยใครวะ
กูเลือกช่วยแม่ก่อนเว้ยเพราะแม่มีพระคุณกับกูมาก
นั้นชัดเลย
ทำไมวะ
พ่อมึงตายเอ้าก็มึงช่วยแม่พ่อมึงตายดิ
เอ้า
พ่อมึงตายแล้วพ่อตายพ่อมึงตาย
งั้นถามใหม่
ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำมึงช่วยใคร
งั้นกูช่วยพ่อแล้วกัน
นั้นชัดเลยแม่มึงตายเอ้าแม่ตายอุ้ยแม่ตาย
งั้นกูไม่ช่วยสักคนละ
เอ้าพ่อแม่ตาย
เอ้า
พ่อแม่
มึงหยุดไอ้เติ้ล
พ่อแม่
ไอ้เติ้ลมึงหยุด
พ่อแม่ตาย
พระนอนเนี่ยง่วงมั้งเอ้าไอ้เหี้ยละพระบิณฑบาตหิวมั้ง
ไอชินเดี๋ยวกูจะพูดประโยคแล้วมึงก็พูดตามกูคำสุดท้ายนะมีอยู่วันหนึ่งเดินเข้าไปในป่าฤาษีถามว่าใครกินขี้กู
หนึ่ง ป่า ว่า กู
ใครกินขี้กู
ไปกินขี้มึงตอนไหนเนี่ยตากูมีอยู่วันหนึ่งเดินเข้าไปในป่าฤาษีถามว่าใครปี้หมามึง
หนึ่ง ป่า ว่า มึง เหี้ยมึงพี่หมากูเหรอพี่หมากูทำไมเนี่ยเหี้ยหมากูเป็นผู้ชายอ่ะกูให้โอกาสมึงทีอ่ะ
อ่ะมีอยู่วันหนึ่งเดินเข้าไปในป่าฤาษีถามว่า
หนึ่ง ป่า ว่าใครปี้หมากู
กู
ปี้หมากู
ไอ้ทำไมกูไม่เคยได้วะเอาไปต่ออีกรอบนึงมีอยู่วันหนึ่งใครปี้หมามึง
อ่ะ หนึ่ง ว้า
ไอ้เหี้ยปี้หมาตัวเองกันนะ
พระบิณฑบาตหิวมั้งเอ้าแล้วพระซักผ้ากะละมัง ที่กูคิดได้ไงวะกออะไรกอไก่ไก่อะไรไก่ฟ้าฟ้าอะไรฟ้าแลบแลบลิ้นลิ้นชักชักอะไรชักว่าว